สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม korn enjoy นะครับ วันนี้เราก็จะลองมากรีดยางนะครับทำเป็นที่นอนแมวหรือว่าที่นอนน้องหมานะครับ เพื่อแบบยางใครเหลือที่บ้านนะครับ ก็เอามารีไซเคิลเป็นที่นอนน้องแมวน้องหมาได้นะครับ หรือว่าไปปลูกดอกไม้นะครับ ผมก็ได้ความรู้มาอีกทีจาก YouTube นะครับ ผมก็ เริ่มมา ว่าการกรีดยางต้องทำยังไงนะครับโอเค เดี๋ยวลองมาลงมีดกันเลย ก็ใช้มีดคัตเตอร์ปกตินะครับอันใหญ่หน่อย แล้วก็ กรีดด้านข้างนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นที่มันไม่มีลวดยางเหล็ก อะไรหรือเปล่า ตรงนี้มันก็จะเป็น ที่กรีดง่ายที่สุด แล้วก็เปิดจุดก่อน เปิดอันนี้ก่อน เปิดร่องมันก่อน แล้วก็ใช้มือดันนะแบบนี้ ดันแล้วก็กรีดไปเลย นี่นะครับ นี่ อันนี้ก็ สามารถใช้ได้กับน้องหมาน้องแมว ถ้าน้องหมาตัวเล็กนะครับ แล้วก็ปลูกดอกไม้อะไรครับ ทำเป็นกระถางดอกไม้ หรือว่าทำเป็นอย่างอื่นก็ได้นะเผื่อ ใครอยากเอาไปทำเป็นอย่างอื่น โอเค ก็ ถ้าเราเปิดจุดเสร็จแล้วมันก็จะกรีดง่ายอยู่นะครับ อันนี้หนาอยู่นะเนี่ยประมาณนี้ ซูมให้ดูหน่อย ก็ประมาณนี้นะโอเค
ยังไงมันก็เอาเสียงออกอยู่แล้วแหละก็เอาเสียงอีกเอาไปใส่เลย
อ๋อ
แต่แมวขี้อยู่ตรงต้นไม้
นี่ โอเค แล้วก็จะกรีดประมาณนี้นะครับ ครับ โอเค นี่ครับก็จะได้ออกมาประมาณนี้ ก็ใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีซ้ำมั้งเนี่ย ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เราก็ตัดขอบนิดนึง หรือว่าไม่ตัดก็ได้นะเผื่อ ใช้อย่างอื่นหรือว่าใช้ทำอะไร แล้วเราก็จะทำเป็นที่นอนแมว เดี๋ยวผมลอง ดูก่อนเนาะ โอเค เราก็ เนี่ยเอาผ้ามาปูให้ แล้วก็ผ้ามาปู ประมาณนี้ แล้วก็ให้น้องหมาน้องแมวนอนหรือว่าใส่ดินปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสถานที่ไทยของเรา Cat Kingdom Thailand นะครับ
ตัดแล้วค่ะ
โอเคนะครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็มาทำให้ดูประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับว่ามีประโยชน์ไหม โอเค มีเพียงเท่านี้นะวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ